สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ เฮ็ดของแซ่บของนัวอีกแล้วครับผมมา มื้อนี้อ่อมน่องครับผมอ่อมน้องงัวนิดนึงนะครับ จากที่แบ่งไว้วันนั้นแหละ ไปซอกอยู่ในตู้เย็นเห็นก็เลยเอามาอ่อมครับผมลืมไปเลยครับผมผักก็ไม่มีอะไรมากมายครับมีมีต้นหอมผักชีโหระพา ชีลาวนะครับ หอมบัวตำเครื่องดีๆครับผมตะไคร้ ตะไคร้พริกแห้งหอมหัวหอมหอมแดงครับผม นี่แล้วเราก็มาตุ๋นไว้นัวๆเห็นไหมเข้มข้นมากเลย ครับผม ถ้าใครมีผักเยอะๆก็ใส่นะครับ อันนี้พอเจาะพอได้ถ้วยหนึ่งนะครับ ซิมเมิงซิมเมิง เห็นไหม สีสันสวยงามไหมครับผม โอ้โหน้ำลายแตกเลย โอเคไหมขาดเหลืออะไร
พอแล้ว
พอแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับ
เป็นลูก
แม่ได้ถ่ายคลิปคนผิด
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าจ้าที่ลากินข้าวอยู่บ่
พี่
ฮะ
ก็กิน
กินบ่ มากินลูก นี่ไงกินบ่ มากินอีกบ่
อืมโอ๊ยความ
กินกับหยังกินกับไข่บ่
กินกับใคร
มา
กินไหม กินแล้ว
อิ่มแล้วนี่นี่อิ่มแล้ว
กินเลยพี่ให้ขนมหมดเลยขนมเปียกกุ้ง
จ้า สวัสดีนะพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำปลามาใส่ให้
ออมน่องงัว นี่นี่กินบ่ เป็นยังคือบ่กิน
กินกับไข่นี่แล้วเนาะลูกเนาะ
อิ่มแล้วบ่กินข้าวบ่
นี่นี่กินกับไข่บ่ลูก
มามา โต๊ะกระเดียงดังเดียงดัง
เดี๋ยวเดียงดัง
จำเจียว
เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำปลาก่อนนั่งขาแม่ก่อนอย่าไปเล่นดินเด้อ
คุยเอาเลย
เดี๋ยวจะอาบน้ำให้นี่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 มันบ่ทันได้อาบน้ำ
เราอาบแล้ว
อืมอาบแล้วก็จะไปเล่นดินนี่
เดี๋ยวนี่นี่ที่ก่อนที่นอนนี่นี่ก็ต้องอาบอีก
นี่นี่เล่นดินได้
มา นั่งเดี๋ยวแม่ป้อน นี่นี่กินบ่นี่ลูก
กินไข่ไข่ต้ม
มาเร็วแม่ป้อนเร็วลูกเร็ว
ปวด อืม
โอ้ยเดือดยังดัง
อืม
เนี่ย
กินไข่เหลือง
กินไข่เหลือง
หนูว่ากินไข่ขาว
เออ
เป็นอย่างหนึ่งก็ไปกินไข่ขาว
ภาษากินไข่ขาว
หนูอยากกินไข่ขาว หนูอย่าไปเล่นดินเด้อลูกเด้อ
เล่นได้
อืมหมูแดงค่อยเล่น
น้ำยังไงเนี่ย <laughs> น้ำปลาแดกบ่ มันถือมันเหม็นบ่ ฮะ บ่เหม็นบ่
ถ้ามันก็น่าใจใคร
จ้า
ไม่อยากร่างกายสิ ไม่อยากร่างกาย
เขาว่า
ฮ้อนบ่
เขาหนึ่งไม่ไหมไหมพี่น้อง
ฮ้อนบ่ เป็นยังอีก
ทำ บ่ อยากกินขนมหมดนะใช่ไหมแล้วพี่
เนี่ยมันสวยยังกินเขาครับ
แล้วพี่
เนี่ยทอด
แล้วพี่ให้กินมันอยู่กับพี่ใช่ไหมแล้วพี่กินข้าวเสร็จแล้วพี่ให้กินใช่ไหม
อืมเขาห้องครับ
มันก็เป็นยัง
อ๋อ
ครับผม
พอแล้ว รู้กันแล้ว
พอแล้ว มา
น่า
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวก่อน
จ้าจ้า
นี่มันไม่โม
อืม
พูด <laughs> ไป อาหารเนี่ยก่อนเนี่ยเนี่ยบ่มีหมู
นอกเลย
บอกง่ายอยู่ อยู่น้ำกันสองคนงอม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 อยู่แต่ละมื้อ
เออ มีแห้ง เขาห้อน
โอ้มันทำอะไร
เพิ่นคือว่าอั่น ที่อั่นร้อนทะลุสี่สิบองศาพุ่น
มันนี่ป่ะ
อืมฮอดวันที่แปด
อืม
ตาย แต่สำนีข่อยก็ปวดหัวถามตัวหน่อยเบิ่งเมื่อคืนน่ะปวดจนตอนหน่อยได้เอายาพารามาให้กิน มันปวดมาเบ้าตา
จะเหยียบตัวที่ละแม่ อืมอืมอืม
เน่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 อย่าทำค่ะลูก หนูกินอะไรน่ะ
กินอะไร
หนูกินอะไร
หนูกินอะไรลูกอ๋อขนม
เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้
เล่นดีก่อน
มันห่อนอะไร
เจอแล้ว เจอแล้วของเล่น
มันนี่บุญบวชเลย
หาเจอแล้ว
บวชได้หน่อย บวชเน้น
หมด
หาเจอ
ฤดูร้อน
ฮะ
ของเล่น เล่นก็ไปเลยก็ไปกับฟิวเนี่ยแม่ไอ้กับฟิวมากันตีกัน
เชื่อ
เนี่ย กินปลาแดกวะ
บ่ลูก อีหล่าเอาบ่มาจำไข่ให้เอาบ่ เอาบ่ลูก ลูกอะ
กินแล้ว
ใช่ไหมนี่
มาใหม่ไปดูเรื่องเด้ ดูแมงปอเลย มันบินขึ้นไป
ปื๊ดเขาฮ้อนคัก
มันบินขึ้นไปได้ไง มันบินขึ้นไปต้นไม้เหรอ
ไม่รู้ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เมื่อไหร่จ๊ะ
จ๋า
มันโดนกันมันก็เลยตีฝ่ามือเลย
จ้า
โดนกัน
เอาไว้นั่นเลยลูก เดี๋ยวมิกมา
ไปบ้า
มันรู้มากหรอก
มันที่มาสมอง
บัว
มันมันขี้ดื้อ
มันจีเดือ
อุ้ย ถามพี่ไหม
มันเป็นผู้ชายก็ขี้ดื้อแล้วเนาะ
โอ้ย
ไปบ้านน้องเลย
อุ้ยไอพี่พี่จะเล่นก่อน พี่เล่นก่อนนี่น้องเอาได้ อืมอันนี้ของเล่นของพี่ น้องก็เอาให้ได้นะเห็นไหมถ้าพี่ปีนไป
มันอยู่พรหลุด อ่ะสาวพร้อมก็แดง
น้องเปิดดูว่ามีอะไรอยู่ในห้อง
มีอะไรอยู่ในหัน
ดิน
ดินดินดิน
อืมอืม
น้องนี่นี่
ดินใส่ไม้หินอ่อนเลย อย่าทำใส่อย่างนั้น
จ้ะ
พี่จะลงยังไง ไม่รู้ เหมือน กันดิ
ซื้อไว้ลืม ว่าแบ่งเครื่องไว้
ตั้งแต่ตอนไหนมาคุณเนี่ย เนาะ
แบ่งเครื่องไว้ไหม บอกว่าเหยียบโต๊ะเออ เหยียบจ้ำเจ้าเหยียบเจ้าก็ยู่ขาไปยู่ขามามันก็เรียงเนาะ
นี่นี่พี่ปิดตาให้นะ
ไม่ได้เหยียบ ไม่ได้เหยียบอันนี้ไม่ได้เหยียบเลย
คือบอกเกิดพ้องกันจัง
เดี๋ยวพี่เปิดให้
ว่านั่งนี่เหยียบไว้
ไหม
เอาเอาเอา
อืม
แมงวัน
ยังขีดอ่ะ
นี่วะ
ฟอนกักบ้านเอา
สงกรานต์นี่เด้อ
แล้วแล้วขวาตัวสีฟ้าฟ้าล่ะ นะ
หน้าฮ้อนจังซี่แล้วมันเป็นโรคฮ้อนนะเนาะ
โรคฮิสโตกเนาะ
แล้วฟ้า
ละปีที่
ตัวสี
ผู้ใด
แล้วหลายเป็นหลายอยู่เด้
ฟ้าฟ้า
เออผู้ใดกินเหล้าเนาะ
อืม
นี่ไง
กินเหล้า กินเหล้าน้ำบ้านเฮามานี่เฮ้ยมาสงกรานต์ระวังดีๆนะ
เหล้าขาวซ้ำฮะ
อืม บอกแค่ผู้อื่นเนาะเจ้าของตายก่อน
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ปิดให้ ต้องเอาหินออกก่อน
บ้านเจ้ามีบ่
เนี่ย
หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล
เอาแล้วนะคะ
อืม มี
มันไม่เอาขี้ดินใส่ตาหนู
เอา
อย่าอย่าเฮ็ดกันแม่ลูก
อย่าบ้านกินดินด้วยตากัน
เนื้อปิดตา
อืออือ
เออเอาเอาเอา
อันนั้นจะ
เอามา
เอาเอา
เออเอาไปเอาไปเอาไปเล่น
มันมีหลายอันอยู่ตัว
มันมีหลายอันอยู่เด้อลูกอยู่ในหันมีบ่ไปเบิ่งดู
เห็นไหม อย่าอย่าเปิดแล้ว
อย่าเปิดเด้อมันได้เข้าตากัน
มันจะเข้าตากัน ซอกมันลูก
เอามาเทพี่เอามาเทพี่เบิ่ง
เอามาเทเอามาเท
ยกมาเทพี่
อัน
เทเลยเทเลย เทเลยลูก
เทไหมลูกพูดไปเทพุ่นไปเทพุ่น
ไปได้
พยาบาลประกาศเลยเด้อ
เป็น เป็นยัง
พวกที่เกิดมาจากกรุงเทพนะ วัยรุ่นนะ
อืม
นะ
เป็นยัง
ได้
ไปใส่หนี้สหกรณ์ชุมชนก่อนร้านค้านะ
แต่ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
อันนี้ยังสิ
อืมตั้งแต่ปีที่แล้วว่าท่านจ่าย ปีนี้เขาจะเอาไว้เส้นเด้อ
อืม
เส้นคาเหล่าแล้วลงไปกรุงเทพเนี้ย
ทำไม นี่
หันเด้หัน
แต่พ่อแม่รับผิดชอบพ่อแม่ก็บ่รับผิดชอบได้มั้ง
นี่ เออพุ่นบักหลายนึงพุ่น
พ่อแม่ก็บอกว่าบ่รู้บ่เห็นจังซี่
เพิ่นก็บ่รู้บ่เห็นแล้วเนาะลูกไปเซ็น
อืม
มันมีสองอัน
พยาบาลประกาศเลย
ทำไมต้องใส่ขี้ดินก่อน
ผู้ใดขึ้นมาต้องไปใส่หนี้เก่าก่อนถ้าจะสิเซ็น
ต้องเอาไข่ใส่ขี้ดินก่อนเนี่ย
มันเข้าด่าคนอยู่บ้านไปแล้ว
แล้วเราจะใส่ขี้ดิน
สหกรณ์หมู่บ้านเนาะ ร้านค้าประจำหมู่บ้านแหม คนเฝ้าสหกรณ์ก็ว่ามันมาจากกรุงเทพมันเคดีนะเอาไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวผมไม่จ่ายไปแรงมัน ที่ไหนได้ เพราะมันสร้างเมามันเรื่องมันลงกรุงเทพแล้ว ไปทวงน้ำความแม่ข่อยบ่ฮู้บ่เห็นแล้วยันมาเซ็นยามใดแล้วข่อยบ่ได้บอกมันมาเซ็น เอายาก คนเฝ้าสหกรณ์
ถ้าก่อนเขาต้องปันผลทุกปีได้ไหมมา
อืมพยาบาลก็เลยประกาศ
น้องสีส้มของพี่ล่ะ
จ่ายอันเดิมก่อน
น้องสีแดงของพี่
บ่ให้เซ็นเลยล่ะ จุ่มเครดิตกรุงเทพเนี่ย
ห้ามมาของพี่ไปนะ
อันตรายก็จุ่มเครดิตกรุงเทพ เขาบ่เสิร์ชดอกแต่ว่าเขาสิลืมนั่นนะ
น้ำบ้านเขายังพอทวงได้อยู่เด้ อันนั้นเขาไปเฮ็ดงานแล้วอันที่
ใส่โปรไฟล์แบบให้มั่นใจนะ ใส่ท่องเสียนท่อแขน มีโปรไฟล์เด้อ โปรไฟล์สวยหรู ว่ามากรุงเทพไหมบอก ครับ ขอเราเนี่ยคนนั่งอยู่ร้านค่ะเอาเราให้เราน้ำแนวท่านเดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยผมไม่จะเอาเนี่ยเอาเราให้เราลวดเออชุดสองชุดเก่าไม่ผมอีกผมหนึ่ง พ่อใหญ่เอาเป็กวะเป็กเอาเป็กอืม
เดี๋ยวผมมาใจายเลย
เดี๋ยวผมไม่จ่ายก็เถอะ
มันเป็นแบบไหนอ่ะ
อืม อืมเอาไปพูดไม่ได้ถือเขา แล้วแม่ให้เบื้องให้
คนเฝ้าสถานการณ์ก็เชื่อถือนี่ความ อืมมึง
พี่เดเอาสีขาวปิดไฟสีพิง
จ้ะ มึงอันนั้นแล้วมึงภูมิฐานแล้วครับอืม
และ
เดี๋ยวเขาเจ้ากับมาจ่ายเส้นไปรวดไป ช่วงนี้แหละช่วงกอบโกยช่วงเงินหมุนเวียนหลาย ที่ไหนได้
ค่ะ
ว้าย บันยักษ์เหรอ
ไป
ไปไปก่อนพี่น้อง
ก็แค่เรายักไง
ก็แค่เอายักษ์ไงไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า